สวัสดีอีกครั้งนะคะท่านผู้มีเกียรติ A very good evening once again, ladies and gentlemen. Very soon, within 5 minutes, start the event today. Thank you.
If you miss the address, you'll find me the quickest way to Harlem.
Resident located on private Dongtan Beach in Pattaya City. This is the truly sense of the ocean spirit. It is our privilege and honor to have all of you here today. My name is Noon, like at noon, 12 o'clock, and it is my great honor to be here for
นะครับผมชัยฤทธิ์ชัยสิทธิโรจน์นะครับผมกรรมการผู้จัดการบริษัทอเมทัสเดเวล็อปเมนต์นะครับผม บริษัทอเมทัสเดเวล็อปเมนต์เนี่ยก่อตั้งมาเมื่อปี 2018 นะครับผมก็สำคัญรวมกันนะครับนั่นก็คือ Art Make และก็ Trust นะครับผม คำว่า Art เนี่ยมันมาจากมันก็คือศิลปะนะครับศิลปะเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เราคัดเลือกที่ดินเลยนะครับราคาขายอยู่ที่ 285 ล้าน 285 ล้านหลายคนฟังแล้วอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมสูงจังนะครับถึงจะสูงแต่ไม่แพงแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความคุ้มค่านะครับผมคุ้มยังไง นะครับ285 ล้านแล้วเนี่ย เรามีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดรวมทั้งพื้นที่ดินด้วยนะครับอยู่ 2,400 ตารางเมตรซึ่งตีเป็นราคาต่อตารางเมตรเนี่ยอยู่ที่ 118,000 บาท
ขึ้นมาหนึ่งหลัง Super Luxury Pool Villa ถ้าหลังนี้ขายไปไม่แน่ใจอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้ นะครับ เพราะมีหลายคนคุยกับผมแล้วนะครับ ถ้าขายไปวันนี้ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆ ว่าวันนี้อาจจะต้องเป็นงาน Thank you Party นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมเนี่ยเคยทำบ้านหลังละ3 ล้านเหรียญที่พัทยามาแล้ว นะครับ ที่หาด ไปติดต่อทางราชการได้หมด ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะกระตุ้นคนต่าง อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะ support ธุรกิจ ซึ่งตอนนี้ที่ทางภูเก็ตนะครับ แล้วผมเชื่อไป ผมกล้าเรียนกับท่านอย่างนี้เลยนะครับว่า ที่ดินแปลงง่ายครับ ไม่ง่าย ฉะนั้นผมก็อยากฝากช่างศิลป์อยู่ที่ ซอยชัยพฤกษ์ กลุ่มนี้ทำ3โครงการของ Graphic Design นี่ก็เพื่อนกัน20 ปี เรามีเพื่อนอยู่ในพัทยา ผมหา architect หลายคน มีคนส่งชื่อผู้ชายขึ้นมาคนหนึ่ง ผมเอาคนนี้ เอ๊ะถ้าจะให้มันสวยต้องทำยังไง ผมก็ต้องหา interior ที่สวยที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ก็คือคุณหวีคนที่ดูแลเรื่อง landscape นะครับ คุณดาวของผม คุณโตครับคุณโตของผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ
แต่จริงชื่อฟ้าประทานนี่ ไม่ได้ฟ้าประทานมานะครับ แม่ผมไม่ได้กินยาคุมครับ <laughs> มันก็เลยหลุดออกมา
พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะที่จะให้ทุกท่านถ่ายภาพประทับใจร่วมกัน
โอเคครับสำหรับโครงการ Estia นะครับเป็นโครงการ Super Luxury นะครับริมหาดเป็น Villa House 3ชั้นนะครับแล้วก็มีพูลวิลล่าอยู่ใน rooftop นะครับ มีจำนวน 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำนะครับ3สระว่ายน้ำครับ
แนวคิดที่ทำบ้านหลังเดียวขาย
ครับแนวคิดที่ทำบ้านหลังเดียวขายเพราะว่าเราต้องการให้บ้านหลังนี้เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆนะครับอย่างเช่นเจ้าของกิจการหรือว่า นักธุรกิจ หนุ่มๆที่ประสบความสำเร็จเร็วนะครับเราอยากให้มันเป็นเพชรเม็ดงามที่ประดับริมทะเลที่ จะมีเนื้อคู่เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะมาหยิบมันไปได้
แล้วกลุ่มลูกค้าล่ะคะที่มองไว้ค่ะเป็นกลุ่มไหน
ครับก็กลุ่มลูกค้าอย่างที่บอกไปก็จะเป็นพวกเจ้าของกิจการนะครับแล้วก็อย่างเช่นอย่าง Successor ซึ่งกลุ่มลูกค้าพวกนี้เขาจะไม่มีผลกระทบทางด้านกำลังซื้อกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับครับก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลูกค้าระดับนี้เขาค่อนข้างแข็งแรง
แล้วเราจะขายยังไงคะเมื่อเรามีแค่หลังเดียว
การขายเนี่ยครับเราคงไม่ได้โปรโมทแบบเป็น mass marketing แบบโครงการทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นวันนี้เราก็เชิญพี่ๆ agent ทั่วพัทยามาเพื่อที่จะให้เขานำสินค้าเราเนี่ยไป direct ขายให้ลูกค้าโดยตรงนะครับก็มีพี่ๆ agent หลายท่านก็พาลูกค้าตัวจริงมาวันนี้เลยแล้วก็หลายท่านก็ได้รับออเดอร์จากลูกค้าที่อยากหาสินค้าประมาณนี้มาก็มีเข้ามาพูดคุยกันแล้วบ้างครับ
ตอนนี้คาดว่าตัวเองจะสามารถปิดการขายได้ไหมคะ
คิดว่าไม่นานครับถ้าโชคดีอาจจะวันนี้ครับ
มองตลาดพัทยาเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาดพัทยาผมมองว่าวันนี้ EEC กำลังมานะครับผมมองว่าพัทยาเนี่ยมีวันดีคืนอย่างที่บอกว่า EEC พื้นที่ทุกอย่างมันเป็นพื้นที่สำหรับอุตสาหกรรม Entertainment แหล่งเดียวเลยใน EEC คือพัทยานะครับมันหนีไปไหนไม่ได้ครับมันจะต้องมาที่นี่แน่นอน
แต่คือตลาดคอนโดในพัทยา2-3 ปีที่ผ่านมาคือเริ่ม drop ลงแล้วนะคะ
เริ่ม drop ลงถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยมองหาสิ่งที่แตกต่างเราเลยทำ product ที่ไม่เหมือนใครออกมานะครับถ้าเราไปทำคอนโด mass ราคา3ล้าน5ล้านวันนี้ก็คงขายลำบากหน่อยนะครับแต่วันนี้เราเลือกสิ่งที่ทำสิ่งที่แตกต่างจริงๆนะ
แล้วมองโปรเจกต์ใหม่ในพัทยาบ้างคะ
ก็มีมองครับมีมองหาที่ดินที่สวยๆริมทะเลติดหาดอยู่มีมองอยู่หลายที่
ยังเป็นบ้านสไตล์ luxury เหมือนเดิมใช่ไหม
จริงๆอย่างที่บอกว่าปรัชญาของบริษัทเราเนี่ยเราต้องการที่จะหาที่ดินมาก่อนแล้วเราจะออกแบบ product เนี่ยให้มันเหมาะสมกับที่ดินแปลงนั้นๆนะครับกับสภาพแวดล้อมนั้นๆแล้วก็สำคัญเลยคือเราอยากจะทำเป็น limited collection ก็คือว่าเราจะไม่ทำซ้ำ นะครับอย่างเช่นบ้านหลังเนี้ยแบบเนี้ยแบบดีไซน์แบบเดิมเนี่ยเราจะไม่ทำละถ้าไปแปลงอื่นเราก็ต้องดีไซน์ใหม่เป็นแบบใหม่นะครับ
ค่ะอยากให้ช่วยพูดถึง ดีไซน์ของโครงการแอสเทียนี้หน่อยค่ะ
โครงการของแอสเทียนะครับดีไซน์เนี่ยเริ่มต้นจากเป็นBlue Diamond of the Ocean นะครับ โครงการเนี่ยเราก็brainstorm กับดีไซเนอร์กัน ว่าเราอยากเป็น เพชรสีน้ำเงินนะครับ ในหาดดวงตาลนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราคุยกันเนี่ยเราคิดว่าจะทำยังไงให้เป็นแลนด์มาร์คของ หาดดวงตาลได้นะครับ ก็คิดที่เมื่อกี้อาจารย์พูดนะก็เราก็คิดว่าเรามีการ twist design นะครับ เราทำเป็นบล็อกต่อกัน แล้วมีมุมที่เป็นมุมงานจัดเลี้ยงนะครับ มันเป็น Cullinan Corner ซึ่งเป็นเพชรของอลิซาเบธนะครับที่แบ่งเป็น 2 ชิ้นนะครับ มุมนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยพอเรามาจุดที่ชมวิวเนี่ย เวลาเราชมเนี่ยจะไม่มีผนังอาคารกั้นนะครับดีไซน์เนี่ยเราก็มาจากจุดนั้นนะครับ
ค่ะแล้วโครงการจะขึ้นตอนไหนคะคือขายก่อนหรือว่าเราจะขึ้นเลย
โครงการตอนนี้เริ่มเปิดการขายนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็เราก็คุยกันว่าถ้าสมมติวันนี้ปิดจบหรือเร็วๆเนี่ยเราก็จะขึ้นเลยครับครับผม
ระยะเวลาตอนก่อสร้างล่ะคะ
เวลาก่อสร้างก็คุยกับทีมผู้รับเหมานะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ 18 เดือนถึง 20 เดือนนะครับครับก็พร้อมเข้าอยู่ครับผม
ค่ะ